สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา ดูวิธีนะครับการปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ยังไงให้มันเป็น พุ่มใหญ่ๆแล้วก็ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้พุ่มใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงดีมากนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อมานะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนดินใหม่เลยนะครับผมนะ เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ผสมนี่ครับ กากมะพร้าวสับนะครับก็คือผสมพร้อมกับดินนะครับที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ก็คือซื้อมาอย่าไปใช้ดินเก่านะครับเพราะว่า ดินเก่ามันอาจจะใช้นานแล้วนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับผมนะก็คือ เวลาปลูกเนี่ยนะครับใส่ตัวนี้เลยนะครับ ต้น ของเพื่อนๆก็จะพุ่มสวยๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ก็คือเปลือกไข่นะครับ คือเอาเปลือกไข่ที่เรา ใช้แล้วนะครับเหลือแต่เปลือกมาแล้วครับแล้วก็ตากให้แห้งนะครับแล้วก็ มา คั่วนะครับแล้วก็ตำนะครับแล้วก็โรยใส่เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็โรยเปลือกไข่ใส่เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะพุ่มสวยอย่างนี้นะครับอันนี้ครับใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับใบเขาใหญ่มากเลยครับตัวนี้จะเป็นต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับ ตอนซื้อมาก็ต้นนิดเดียวนะครับประมาณ ตอนซื้อมาก็ประมาณต้นประมาณสามสิบเซนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเมตรหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็พุ่มใหญ่แล้วก็สวยด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆใบสมบูรณ์มาก นี่ฮะอันนี้คือเคล็ดลับนะครับผมนะฮะ อยากให้ต้นไม้เพื่อนๆสวยๆนะครับแล้วก็เอาพุ่มใหญ่ๆนะครับ ซื้อมาก็เปลี่ยนดินนะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี่ฮะตัวเปลือกไข่นะครับเอามาคั่วแล้วก็ผสม นะฮะ เพราะว่าเปลือกไข่มันมีแคลเซียมนะครับทำให้ต้นไม้ของเรานะครับสวยแล้วก็พุ่มใบใหญ่ด้วยนะครับสมบูรณ์ด้วยนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ นี่ครับใบเขาสมบูรณ์มากนะครับสวยงามเลยแล้วก็ใบใหญ่มาก นี่ฮะจากต้นเล็กนิดเดียวนะครับตอนนี้ต้นใหญ่แล้ว แล้วก็สวยด้วยนะครับ ไม่มีแมลงด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ